โอ้ยไม่ใช่หรอกมั้งมิจฉาชีพแหละมั้ง
อ๋อเหรอโอ้ยคงจะไม่ใช่วิชาชีพหรอกมั้ง คงจะไม่มาหลอกพี่หรอก
เดี๋ยวหลอกแน่
ฮะเดี๋ยวจะหลอกแน่เหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวหลอกแน่
แน่ เอาจริงๆตกลงน้องแนนจริงไหมเนี่ย
จ๋าก็แนนนี่แหละ
เหรอ อ่าเอามีอะไรให้พี่ช่วยเนี่ยไม่เห็นโทรมานานเลย
โอ้ยไม่มีอะไรให้ช่วยหรอกแค่จะโทรไปถามข่าวคราว
อ๋อเหรอเออพี่ก็สบายดี
สบายดีใช่ไหมตอนนี้อยู่ไหนอะพี่
ฮะตอนนี้เหรอ
ใช่
พี่อยู่แถวยโสนี่แหละ อ่า
เป็นไงงาน
ก็เรื่อยๆงานก็ดีอยู่
ดีแล้ว
อ่า
เอ้ยยังไงก็ติดต่อกันเบอร์นี้แหละยังไงมีอะไรก็โทรมาเบอร์นี้แล้วกันพี่
โอเคโอเค
โอเคยังไงเดี๋ยวว่างๆวันไหนว่างๆเดี๋ยวโทรคุยโทรเล่นกัน
ครับผมครับผมครับครับสบายดีเนาะ
สบายดีอยู่พี่
โอเคโอเคจำเสียงไม่ได้เลยน้องแนนเนี่ยโอ้ โอเค
ไม่ค่อยจะสบายโอเคสวัสดีจ้า
ครับ ครับครับ